เอามาวางไว้สิกระเด็ก
อืม
โอ้ยมันเปล่านะ
อืม
เอาซ้ำนี่ล่ะ
เฝ้า เฝ้าว่าติ
ยังสิก็ได้ดอก้
โอ ขนาดเฝ้าเด้
เครื่องพรก็ได้ดอก
ขนาดเปล่าแล้วมันสวยแล้วครับสวยแล้ว
แม่นอยู่
ขนาดเฝ้าจนสวย
อืม
สวยคักแล้ว
อืม
นะไหว้พระเนาะ
เอาพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
<coughs> มื้อนี้ เปล่ามื้อนี้ หลง เมื่อ หลงจนว่าได้ปลงผม หลงวันพระ ไปเบิ่งเดือนมีนา ว่าสิเป็นมื้ออื่นว่าซั่น บัดเข้าไปในบ้าน
โอ้โอ้
บ้านนี่ เขาเจ้าเลยว่าห่วยมันบ่แม่นมีนาได้เมษาว่าซั่น มาเบิ่งใหม่
อืม
โอ้ยมันบ่ทันแล้วว่าซั่น
อืม
ทันบ่ทันกัน
บงผมบ่ได้
อืม
บ่บงผมบ่ทัน
อืม
ว่าสิปลงยามมื้อเช้ามื้อนี้อ้าวญาติธรรมก็โทรมาบัดนี้
อืม
บ่ได้ปลงอีก
อืม
อ้าวบัด เอาผู้หนึ่งก็โทรเข้าไปรับบาตรบิณฑบาตบาตรที่นี่ ไปบิณฑบาตอีก <coughs> ก็เลยเป็นการ วางไว้นี่แหละผมบ่ต้องปลงพระพุทธเจ้าเพิ่นให้2 เดือนพุ่นนะ
อืม
เฮาบ่ต้องเอา2 เดือนเฮาเอาเดือนเดียว พระพุทธเจ้าเพิ่นให้2 เดือนสมัยนั้นเป็นยังให้2 เดือน โอ้ยก็จักว่ามีดอยู่ไสจักว่าบ้านคนอยู่ไสละแม่นบ่ ตอนนั้นสมัยนั้น เพิ่นให้ภิกษุผู้อยู่ป่าผู้เดียว <coughs> ชั่วเสียหามีดได้ชั่วเสีย ไปปลงได้ <coughs> เพิ่นเข้าใจไว้เบิดเพิ่นฮู้จักเบิดพระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้เบิด ว่าภิกษุเพิ่นสิอยู่จังใดแบบใด <coughs> บัดที่นี่ บ้านเฮาประเทศเฮา มาสนใจเรื่อง พระขับรถบัดนี้แม่นบ่ล่ะ มา ว่าพระขับรถนี่ผิด <coughs> ที่นี่ <coughs> เฮา วิเคราะห์เบิ่งวิเคราะห์ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นบ่ได้บัญญัติห้าม เพิ่นบ่ได้บัญญัติอนุญาต เพิ่นปล่อยวางเอาไว้ คำว่าปล่อยวางเนี่ยเพิ่นรู้แล้วว่า <coughs> ต่อไปเนี่ย คนเนี่ยสิ มียานมีล้อเกิดขึ้นแม่นบ่ล่ะ บัดนี้นี่ภิกษุเพิ่นเนี่ย เกิด บ่มีผู้ดูแลเนี่ย สิเฮ็ดจั่งใด รถก็มีหยังก็มีขับก็เป็น แม่นบ่ล่ะ ที่นี่เพิ่นก็เลยบ่ได้ไป อนุญาตเพิ่นก็บ่ได้ไป ปรับอาบัติเพิ่นก็บ่ได้ห้ามนะ เพิ่นปล่อยวางเอาไว้แล้วแต่สิพิจารณาเอา ว่าผู้ใดอยู่จังใดแบบใด เอากับ ประเมินเอาพิจารณาเอา ว่าเราอยู่แบบนี้ ลักษณะนี้ในป่านี่ผู้เดียวนี่ แต่รถเฮาอะขับเป็นมาก่อนแล้ว เคยมี รถขี่มีใบขับขี่ เป็น ขับเป็น ที่นี่เพิ่นบัญญัติห้าม ไผติ เรียงรถเนี่ย เพิ่นบัญญัติห้ามภิกษุ ฝึกขับรถ ห้ามบ่ให้ฝึก ถ้าขับบ่เป็นบ่ต้องขับบ่ต้องใส่ ห้ามบ่ให้ฝึก นี่มองห้าม คันถ้าเพิ่นสิห้ามบ่ให้พระขับรถเพิ่นห้ามแต่ต้นแรกเลยว่า ห้าม ถวายยานพาหนะให้ภิกษุแม่นบ่ เพิ่นห้ามบ่ให้ใส่เงิน ห้ามภิกษุไม่ให้รับประเคนทองและเงิน นะสุราเลือดดิบเนื้อดิบนะห้ามบ่ให้รับประเคน อันนี้เพิ่นบัญญัติไว้จังซี่แบบนี้เฮาก็เลย <coughs> พิจารณาเอา เฮาก็บ่อยากขับเลย รถก็บ่อยากขับ แต่ก็จำเป็นบ่มีคนขับยาม เดินทางไปไสไกล แม้แต่ไปบิณฑบาตก็ยังยากเฮาเฒ่าแก่มาแล้วคันหายปล่อยให้ย่างไปนี่บ่ได้กินนะ คนมาส่งก็บ่มี บ่ได้กินปล่อยย่างไปแต่ไปย่างแค่อ้อมบ้านก็เศร้าทางเปียงได้เศร้า มันเพราะมันหนักออกมามันก็ ปวดเอวแล้ว ปวดแอวเพราะ เขาใส่บาตร พวกญาติโยมใส่บาตรให้ใส่แล้วใส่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 ลังเทียมันได้หลายบ่ล่ะ ได้เศร้าทาง หานั่งต่อนั่งมัน <laughs> บ่ไหว <coughs> นี่คือพวกที่ มีอาพาธแน่ <coughs> มันก็ต้องได้ใส่รถ ถ้าบ่ใส่มันก็ไปบ่รอดแล้วหาผู้ดูแลก็บ่มีแล้ว ซุมื้อนี้เขา บ่ได้สนใจเรื่องพระแล้ว คน บ่ได้สนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษบ่ได้สนใจเรื่องอิหยังเลยมีตั้งแต่ สนใจเรื่องงานตัวเองเรื่องหนี้สินของตัวเอง
โอ้ย ทรมานเลย
นี่แหละ ทรมานนี่มันทรมานอยู่แล้วมันเป็นอย่างจังทรมานมันเป็นอย่างจังเป็นทุกข์กระดอก เกิดมาเนี่ยคนเนี่ยทุกข์เพราะอย่างเนี่ย ถ้าพูดตรงๆตามพระศาสดาพูด บัญญัติเนี่ย ทุกข์เพราะเกิดเกิดก็เป็นทุกข์ รวมมาหมดเลย เขามาอยู่ในกายนี่เป็นทุกข์หมดเลย เมื่อว่าแต่อันใดๆตัณหาราคะอย่างราคะตัณหากา ราคะกาตัณหาเกิด กำหนัดมัวเมาในกาม ล้วนแต่ กลุ่มลุ้มเข้ามาเหตุให้ คนนั้นเป็นทุกข์ คนที่เกิดมา <coughs> เฮ็ดจังใดจังสิบ่ถูก เฮ็ดจังใดจังสิบ่ถูกนี่ พระพุทธเจ้าบอก อริยสัจสี่ ให้เขาไปรู้อริยสัจสี่ <coughs> แค่ไปรู้อริยสัจสี่นี่มันบ่ทุกข์ได้อยู่ติ ก็บ่ได้แค่ไปรู้ซื่อก็บ่ได้ ต้องไปประพฤติปฏิบัติตามจังค่อยได้จังค่อยสิพ้นทุกข์ เฮ็ดจังได <coughs> เพิ่นบอกว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์นี่คือการเกิดเกิดเนี่ยเป็นทุกข์ พอเกิดมาแล้วก็สมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ มรรคคือทางดำเนินไปให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดำเนินไปจังใด ทางเนี่ย ไปจังใดแบบใดย่างไปติขี่รถไปติหอไปบ่ ไปหาหม่องพ้นทุกข์เนี่ย ผู้นั่งฟังอยู่กะ <coughs> หลายๆคน มื้อนี้มานั่งฟังอยู่3คน เข้าใจได้บ่ว่า หนทางพ้นทุกข์นี่ไปจังใดจังค่อยสิฮอดหม่องสิ้นทุกข์ สิย่างไปหรือสิขี่รถไป หรือสิไปจังใด เนี่ยเพิ่นบอกว่านะหนทางที่สิ้นทุกข์เนี่ยมรรคคือหนทาง หนทางให้ดำเนินไป บ่ให้เหลือแห่งทุกข์เนี่ยให้สิ้นทุกข์ไปเลยเนี่ย สิเข้าใจบ่ หรือสิ ขี่รถไปหรือสิขี่เครื่องบินไป จังสิฮอดไว มาที่นี่พระพุทธเจ้าบอกว่า ไม่ได้ถึงด้วยการไป เฮ็ดจังใดล่ะบาดนี้ ไปก็บ่ถึง เจ้าสิขี่หยังก็บ่ถึง ไปบ่ฮอดแท้เลยหม่องทุกข์หม่องพ้นทุกข์ หม่องที่สิพระพุทธเจ้าซี้บอกเนี่ยไม่ได้ถึงด้วยการไป หนทางเส้นเนี่ย ไปจังไดจังสิฮอด <coughs> ถ้า อันนี้ก็ อาตมาก็ ถามไป แงะ มุมมองออกไป ว่าบุคคลสิเข้าใจได้บ่ว่า มีหนทางไปเนี่ยบุคคลบางคนก็สิย่างไปบางคนก็สิขี่รถไป แม่นบ่ล่ะ บัดนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า ไม่ได้ถึงด้วยการไปเนี่ยนิพพานเนี่ย ไม่ถึงด้วยการไป สิไปนิพพานเนี่ยสิไปให้ฮอดนิพพานเนี่ยไปบ่ฮอดหรอก คันไปคันย่างไป สิหอไปก็ตาม หอไปตาย4คนคนละ100 ปีฮอด อ้ายใดหอไปก็ ฮอด100 ปีตายถิ่มซื่อๆไปบ่ฮอด หม่องพ้นทุกข์ บ่ฮอดเลย อย่าสว่าแต่ย่างเลยขี่รถเลยหอไปก็บ่ฮอด ไปฮอด100 ปีก็บ่ถึง บ่เห็นบ่ฮอด มองไปให้ฮอดที่สุด คือ หนทางที่สิ้นทุกข์เนี่ยไปจังใดจึงสิฮอดมองฮอด คือปล่อยวาง ปฏิบัติ ปล่อยวางแบบใด ต้องทำความเพียร นั่งสมาธิเดินจงกรมปล่อยวาง อารมณ์ต่างๆปล่อยวาง ตัณหาราคะอิหยังต่างๆปล่อยวางถิ่มหมดอารมณ์ต่างๆอยู่ในกายอยู่ใน มีอยู่ในความคิด มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาแต่ใส่ตั้งแต่เกิดมาแต่ภพใดชาติใดมันติดมา ให้ปล่อยวางพวกนี้ สิ้นตัณหาก็สิ้นทุกข์ นี่เด้ มันยังสิ้นเลย <laughs> สิ้นความอยากนะ อารมณ์อยากขึ้นมากับปล่อยวางทิ้ง บ่ให้กายบ่เหตุได้กายเหตุอยู่ปากกินอยู่เด้ แต่ว่าอารมณ์ตัวเนี้ยให้ปล่อยถิ่มอย่าให้มันคิด <laughs> ง่ายๆเท่านี้เด้ <coughs> เมื่อว่าตั้งแต่ไผๆก็ตาม ถ้าหากว่าถิ่มอารมณ์เดิมว่าถิ่มอุปนิสัยเดิมความเคยชินมาแต่เดิมแต่ดังแต่เดิมแต่เก่าเนี่ย บ่พ้นในการทุกข์บ่พ้นในการเกิดเกิดก็เป็นทุกข์ไปเกิดไม่แท้ทุกข์อีกแท้ ถ้าอยากสิ้นทุกข์ก็คือปล่อยว่างให้ถิ่มให้หมดสิ้นแท้แน่นอน ปล่อยอารมณ์เจ้าของถิ่มหมด มันติดดึกยังขึ้นมาดับมันถิ่มดับมันถิ่มดับมันถิ่มนี่คือ ถึงด้วยการเพียร ปฏิบัติละว่างปล่อยอารมณ์เจ้าของ ดับอารมณ์เจ้าของถิ่มได้ สิสิ้นทุกข์ได้ สิ้นไปตั้งแต่มีชีวิตอยู่สิ้นไปเรื่อยๆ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 สิ้นยังบ่ทันหมดติ เพราะกำลังใกล้ตายนี่ หมดเลย ดับสังโยชน์10ได้เบิด สิ้นเลยทุกข์ บ่เหลือ แต่มันสิสิ้นไปเรื่อยๆเบาบางจางคายไปตั้งแต่เฮาปฏิบัติคอยละอารมณ์เจ้าของถิ่มไปเรื่อยๆถิ่มไปเรื่อยๆ เนี่ยสิเห็นเลยสิเห็นตัวเองว่ามันเป็นสุขขึ้นเป็นสุขขึ้นเรื่อยๆเป็นสุขขึ้นเรื่อยๆบ่มีทุกข์บ่มีทุกข์ แล้วร่างกายอันเจ็บอันปวดข้างโอดข้างโอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้เหตุจังไดติ มันเป็นเรื่องของธาตุขันธ์บ่ได้ไปจับเอาอารมณ์ไปจับ เวทนานั้น ทิ่มเลยทุกขเวทนาทั้งปวง แล้วมันก็จะเบาบางไปจางคายไปโดยบ่เหลือ นี่มันสิเป็นไปจังซั่น มันหายไปโดยว่าตอนใดมันหายไปตอนใดบ่ฮู้เลยฮู้แต่ว่ามันหายแล้ว ฮู้ว่าหายแล้ว เช่นอย่างเข้า ของอาตมาน่ะ อาตมาบ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดหยังมันจังหายอาตมาก็โทษว่ากินยา <laughs> กินยานั่นหายกินยานี่หายได้เว้าให้ฟังอยู่ ได้เว้าให้พวกโยมฟังว่าโอ้ยกินยานี่แท้ละหายอยู่ แต่มีอันนึงอีกมันหยังเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาหายไปอีกเอ้ามันหายตอนไหนเนี่ยซั่นนี่ ก็กินยาหยังเนี่ยซั่นนี่ เฮาก็พิจารณาว่ามันหายย้อนหยังอีก ก็บ่ ก็ยังกลางๆอยู่ก็ยังบ่แน่ชัดว่ามันหายย้อนตรงนี้ตรงนี้ แสดงว่าในภาพรวมมันหายหมด มันหายย้อนทุกอย่างหนึ่งยา สองธรรมะ ในการปล่อยวาง ในการละ ต่างๆ มันหายไปได้ สิว่า <coughs> เราบ่ทำสมาธิบ่มีสมาธิบ่แม่น เรามีจิตไว้ในปัจจุบันทุกขณะจิตบ่ว่าแต่สิทำการทำงานอยู่ก็ตาม แล้วก็ มาพิจารณาตัวเองอยู่ว่า อกุศลเราเกิดแต่ละมื้อเนี่ย เกิดหน่อยหรือเกิดหลายเราก็พิจารณาตัวเองอยู่ว่า เราก็ต้องพยายามให้กุศล มันเกิดหรือ บ่ให้กุศลเกิดบ่ให้บาปเกิดบ่ให้ บุญเกิด บ่ให้เกิดจักอย่างเลย บ่ให้หยังเกิดแม้แต่น้อย จังซี้ เฮาพิจารณาอยู่ตลอด พิจารณาตนเองว่าถ้าสิสร้างหยังเฮ็ดหยัง สิเดินสิเหิน เฮามีการรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเลย เป็นหยังจังค่อยเฮ็ดได้ขนาดนั้น เพราะความเพียรของเรามานาน มันเป็นอุปนิสัยความเคยชิน มันถิ่มอุปนิสัยความเคยชินที่ดั้งเดิม ถิ่มนิสัยเดิมมันนิสัยอันบ่ดี นิสัยอันพาไปเป็นทุกข์ นิสัยอันพาเกิดบาป เฮาถิ่มไปเบิดแล้ว เฮาละถิ่มได้เบิดแล้ว จังค่อยมาบอกพวกโยมว่า <coughs> ตามพระพุทธเจ้าบอกไว้มันจริง พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้มันจริง มันเกิดให้เฮาจริงมันมีผลจริง ก็จังค่อยได้มาบอกว่า ก่อนมันจะเกิดผลให้เนี่ยเฮาก็ต้อง ลงมือทำซะก่อน สิเฮ็ดนาก็ต้องลงมือทำนาสิปลูก ไม้ผลไม้ก็ต้องลงมือปลูกซะก่อนก็ยังบ่ทันได้ผล เฮาอยากได้บุญเฮาก็ไปทำบุญซะก่อนแต่ผลยังบ่ทันได้เกิด ทำไปเรื่อยๆให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวผลจะเกิดให้เนี่ย เฮาทำอยู่บุญ แต่ว่าผลมันบ่ได้เกิดให้ง่ายๆ ทำหน่อยๆฮอดสิบ่เห็นฮอดผล เช่นจังชาวบ้านทำหรือเฮาทำมาตามชาวบ้านบ้านมาตั้งแต่สมัยแต่ก่อนๆเฮาก็บ่มีผล บ่เห็นผลอันใดๆมาปรากฏเลย เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าการให้ทานของเฮาเนี่ย มันได้น้อยที่สุด หนึ่ง แนวเอาไปทานกับบ่บริสุทธิ์ ไปฆ่าสัตว์ฆ่าชีวิตเขามาทานก็มี <coughs> การทำบุญต่างๆนี่ บ่มีบุญอันบริสุทธิ์ ผู้รับก็บ่บริสุทธิ์ ผู้ให้ก็บ่บริสุทธิ์ ที่นี่บุญมันเลยได้น้อยน้อยแล้วผลก็บ่เกิด เฮาก็เลยตายทิ้งไปซื่อๆ บ่รู้ เหตุและก็บ่รู้ผล แม้แต่มาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เดียวนี้ทุกมื้อนี้ก็ยังพากันเอาได้ยาก ยังเอาได้ยาก ผู้สิมาเอานี่หายากที่สุดเลยผู้สิมาเอานี่บ่อยากได้บ่อยากเห็นบ่อยากเจอบ่อยากเฮ็ดบ่อยากปฏิบัติ ผู้มาเอาแล้วก็ยังได้ยากอีกอยู่ ผู้เข้ามาแล้วนะ ยังเอายากอยู่นี่อาตมามองไป มองเห็น แล้ว ในลักษณะการ เป็นอย่างยังคอยเอาได้ยาก เพราะเฮาบ่ได้สร้างมาก่อน สิมาสร้างเอาให้มันได้ตึบๆเดี๋ยวนี้เลยนั่นยาก มันต้องคอยเป็นไปหลายภพหลายชาติอีก จังค่อยสิได้ อย่าไปท้อถอย อย่าปล่อยว่างว่าโอ้ยบ่มีหยังดอกบ่ได้หยังดอก ได้อยู่ในหันแหละแต่มันน้อย แล้วมันสิไปได้หลายตอนใด หลายภพชาติมันสิไปต่อเนื่องของมันสิไปต่อ <coughs> ยอดของมันอยู่หลายภพต่อไป ขอให้มีศีล ให้มีศีลตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปจนฮอดมื้อตาย มีศีลหนึ่ง ศรัทธาพระศาสดาหนึ่ง ได้ฟังธรรมพระศาสดาหนึ่ง สิไปทางเจริญท่าเดียวบ่ไปทางเสื่อม มันสิไปต่อยอดเลยบัดนี้ นี่ไปต่อยอดภพหน้าภพหน้าภพหน้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หลายภพชาติยังค่อยสิถึงยังค่อยสิพ้นทุกข์ได้ เพราะว่าเฮาก็สิเริ่มต้นสร้างเอาแม่นบ่ล่ะ แต่ก่อนแต่เก่ามาเนี่ยเฮาก็ยังบ่ทันได้เริ่ม ยังบ่แต่ก่อนมาเนี่ยเฮาเพียงแต่ศรัทธาซื่อๆ ศรัทธาแล้วบัดนี้ตอนมาตกมาตอนนี้ก็มาได้มาเจอแล้วก็เฮาก็เริ่มขึ้นมาเฮ็ดอีกเฮาก็ได้มาทำสมาธิ หรือบางคนก็ฮอดบ่ได้ทำ ทำก็บ่เกิดจังซี้ นี่นะ ต้องเร่งเจ้าของเด้อเร่งเจ้าของ เดี๋ยวมันสิจำบ่ได้เด้เดี๋ยวมันสิบ่เป็นอุปนิสัยได้ มันสิบ่มีความเคยชิน ให้เร่งเอาไว้ อย่างน้อยๆก็ ให้ได้บุญได้กุศลได้ไป ต่อยอดทั้งภพหน้าภพต่อไป มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะก็ขออนุโมทนา พากันนำไปประพฤติปฏิบัติศึกษาตามมา สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โอ้ยเดี๋ยวลุกก่อน